สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> กำลังเดินไปรับลูกสาว รับที่โรงเรียน เดี๋ยวมีเรื่องเล่าเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานวิดีโอไอทีวีทีวีอิตาลีเนาะเขาไปเจาะเรื่อง รถรับส่งโรงเรียนของเด็กนักเรียนนะคะ เออ แล้วมัน ที่จะที่ภาคใต้อะเนาะ ภาคใต้ของอิตาลีก็ขึ้นชื่อ นาโปลีป่ะ โอ้ย ก็เอ่ยชื่อไปแล้วเนาะ ขึ้นชื่อมาก ในเรื่องหลายๆอย่างอะค่ะเออ ก็ เห็นรถมีอยู่สิบกว่าคันอะเขาก็ไปทำ ถ่ายทอดสดเลยนะก็ถ่ายหมดอะ ถ่ายหมดทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กทั้งคนขับรถ ถ่าย คือรถตู้จริง แต่ที่นั่งมันไม่ safety ไงคะ นั่งเหมือน นั่งเหมือนเก้าอี้ไม้เลยนะ เก้าอี้แล้วล้นไม่มีพนักไม่มีอะไรเลย แฟนก็บอกว่า เออคราวเดียวเนี่ย buona fortuna แล้วคือ รถโรงเรียนที่ส่ง ให้เธอขึ้นลงขึ้นรถไปเรียนนะนะคะตอนเช้าอ่ะ มันก็ perfect ไง มันก็ดีอ่ะ ทุกอย่างก็โอเคแต่คือ คนที่ภาคใต้ ไม่รู้ว่าอำเภอมันกินหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ ส่วนมากคือเป็นอย่างนั้นแหละ เออเด็กๆก็คือเนี่ยเขามองแล้วว่าเด็กๆไม่ปลอดภัยอ่ะเนาะ เออ ก็ชกต่อยกันแล้วเจ้า เจ้าของรถกับผู้ทำรายการน่ะ เขาไม่ให้ถ่ายแต่เธอ เธอก็จะถ่ายก็เลย ต่อยกันนั่นแหละมีรายการหนึ่ง เดี๋ยว ถ้าเจอคลิปเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะพูดยาวไปแล้วแค่นี้แล้วนะเจ้าเจ้า